วันนี้แม่ซื้อหุ่นยนต์มาให้ใหม่ เดี๋ยวเอาไปอวดเพื่อนที่โรงเรียนเลย เรามีของเล่นใหม่แล้วด้วย เย้
อ่ะทุกคนพักกลางวันกันแล้ว ไปเล่นไปกินข้าวกันได้
พักกลางวันแล้ว เอาหุ่นยนต์มาเล่นดีกว่า นี่ทุกคน เรามีหุ่นยนต์ตัวใหม่ ตัวใหญ่มาก แม่เราก็ซื้อของเล่นให้ใหม่ นี่รถสวยกว่าอีก
นี่แม่เราก็ซื้อตุ๊กตาให้ใหม่
ไม่ หุ่นยนต์เราสวยกว่าเยอะ
ตุ๊กตาเราสวยกว่า
วุ้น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 นี่รถเราแรงด้วย
ได้ยินเสียงใครเล่นของเล่น
นี่นี่รถแรงด้วย
พวกเธอครูบอกแล้วใช่ไหมว่าห้ามเอาของเล่นมาเล่นที่โรงเรียน
แต่ผมเอามาเล่นตอนพักกลางวันนะ
ไม่ได้ ห้ามเอามาเล่นครูจะยึดให้หมดเลย
ผมไม่ยึดหรอก ทุกคน ทุกคนหนีแล้วครูจะยึดของเล่น
แม่หนูซื้อตุ๊กตาให้ครูจะไปยึดได้ไง ส่งของเล่นมาให้หมด
ครูจะยึดได้ไงอะ
ไม่ให้ยึด หนีดีกว่า อย่างนี้แหละครูจะยึดของเล่น นักเรียนพรุ่งนี้เราจะไปทัศนศึกษากัน เย้ทัศนศึกษา
ไปเที่ยวทัศนศึกษา
ไปเที่ยวไปเที่ยว
ไปเที่ยว
ยกเว้นออนิวชอบแกล้งเพื่อนอดไป
อดไปทัศนศึกษา
มือเขาเจ็บมาก
แค่นี้เปิดขวดน้ำเองไม่ได้เหรอ
เขาพิมพ์งานทั้งวันเลยอ่ะ มือเขาไม่มีแรง
ตอแหล มึงมันตอแหล มึงมันตอแหล
เมื่อกี้ด่าใครตอแหลฮะ
เดี๋ยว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 แขนไม่เจ็บหรอวะ
เต้น
ฮะแม่
มีน้ำปลาแม่หน่อย เต้น
ครับแม่
ขอจานด้วย เต้น
ครับแม่
กะเพราหลังบ้านด้วย ตินหยิบช้อนให้แม่หน่อย
โอ้ยแม่อุ้ยไม่เล่นแล้วครูจิ้งจกอยู่บนกระดาน
ฮะไหนจิ้งจก
นี่เดี๋ยวเอากระดาษนี้แปะหลังครู
เอาไม่ต้องสนใจนะเรียนต่อ
ครูครับออนิวเอากระดาษไปแปะหลังครู
ไหนอ๋อนิวนี่เธอกล้าเอากระดาษเตะฟรีมาแปะหลังครูเหรอฮะแล้วโดนลงโทษฟาดตูด1 ล้านทียื่นตูดมานี่
ลักกี้
อะไร
เรามีของขวัญจะให้
ไหน
มันน่ารักนะ
เอาไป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 
แกล้งเอาเชือกผูกรองเท้าเด็กชายตินล้มแน่นอน โอ๊ยใครผูกรองเท้าเราเนี่ย ล้มหัวทิ่มเลย ออนิวผูกรองเท้าแกล้งเราทำไม
เฮ้ยออนิวแกล้งเพื่อนอย่างนี้ได้ไงขอโทษเพื่อนเลยนะ
ไม่ขอโทษหรอกไปฟ้องครูดิแย่
ไม่ฟ้องคุณบัญชาจอนี่
เดี๋ยวเขียนจดหมายจีบเมย์ดีกว่าเมย์ผมสีชมพูเราอยากจีบเธอ ฟอร์จูนมันเขียนอะไรวะ เธอ เฮ้ย ออนิวเอาจดหมายเราคืนมาเมย์ผมสีชมพูและอยากจีบเมย์ฟอร์จูนเมย์แฟนเราห้ามจีบนะเมย์สวยอะเราอยากจะจีบทำไมเฮ้ยงั้นก็ให้เมย์เลือกเมย์จะเลือกใครเป็นแฟน
เฮ้ยเลือกไม่ถูกอ่ะงั้นมีแฟนสองคนเลยแล้วกันทั้งออนิวทั้งฟอร์จูนเลย เมย์มีแฟนสองคน
ขอเยลลี่นางฟ้าบ้างดีกว่าขอเยลลี่
ไม่ให้หรอกเพราะออนิวนิสัยไม่ดีชอบ
ขอซาตานก็ได้ไม่ขอนางฟ้าหรอก
ฮะเยลลี่เหรอได้เลยโอ้ เยี่ยม
ขอเยลลี่ได้อาหารหมา
วิชาภาษาอังกฤษท่อง A B C หน้าห้องทีละคนเลขที่หนึ่งเด็กชายออนิว
A N มด B bird นก C C cat อะไรวะ อ๋อนิวเสือ ฮะอะไรนะเสือ C cat เสือ
C cat เสือเหรอฮะ
ใช่ครับ
C cat เสือมันมีที่ไหนล่ะวันๆเอาแต่แกล้งเพื่อนไม่ตั้งใจเรียนใช่ไหมออนิวกูจะฟ้องแม่เธอโดนแน่
C cat เสือ
เฮ้ยน้องหมาน้องสารจัง เฮ้ยน้องหมาหิวไหมกินขนม อ่ะ น่ารักจังเลย
เฮ้ยหมาเฮ้ย วันนี้จะปลอมตัวเป็นขอทานหลอกเงินคนให้หมดเลย ขอเงินไปครับ
ขอทานให้ตังค์50
ได้ครับ ขอบคุณครับขอทานน่าสงสารจังให้ตังค์20 บาท ขอบคุณครับโอ้วันนี้ปลอมเป็นขอทานหลอกตังค์คนเยอะเลยจะเอาไปซื้อขนมให้หมดเลย
ออนิวแอบปลอมไปขอทานหลอกตังค์อื่นต้องเจอนี่ ออนิวอันนี้เลยหลอกตังค์คนอื่นจะพาไปครูตีเกตเลย ออนิวเกเรชอบแกล้งเพื่อนเดี๋ยวน้ำฟ้าจะเสกให้ออนิวเป็นคนดีหนึ่งวันโอ้
เป็นคนดีทำการบ้าน ข้อหนึ่งข้อสองข้อสามติดแล้วครูครับส่งการบ้าน
ฮะออนิวส่งการบ้าน ดีมาก
ครูครับเดี๋ยวผมทำความสะอาดห้องเรียน
ดีมาก
เป็นคนดีนี่เราซื้อน้ำแดงมาให้อ่ะ เอานิวให้น้ำแดงขอบคุณนะ
ออนิวเป็นคนดีโอ้สุดยอด
เย้เป็นคนดี ลักกี้กินข้าวกลางวันเสร็จแล้วไปเล่นหมากระโดดกันเดี๋ยวเราไปจองให้
ได้ได้ได้มากระโดด
มากระโดด เฮ้ยเล่นหมากระดกเหรอแล้วเล่นด้วยคนเด็ด
ไม่ให้ออนิวเล่นด้วยหรอกออนิวชอบแกล้งเพื่อน
ไม่ให้เล่นด้วยหรอกไม่ก็เราจะเล่นด้วยอะ
นี่ก็เล่นหมากระดกไปคนเดียวเลยไม่มีใครเล่นด้วยหรอกไปตินเราไปกัน
ให้ออนิวเล่นคนเดียวไปเลย เล่นคนเดียวก็ได้ไม่หงอหรอก เล่นหมากระดกคนเดียวไม่สนุกเลย โดดเรียนมาเล่น Skibidi ดีกว่า
ออนิวถ้าดอนเรียนแล้วมันนี่เลยนะ
กูกลัวมากหนีดีกว่า
หยุดนะ เฮ้ยบอกหยุดไง
หนีพ้นยังวะ
คิดว่าจะหนีพ้นเหรอนะยื่นตูดมาอย่า
เดี๋ยวเป่านกหวีดแกล้งลักกี้ดีกว่า
หยุดเป่าเลยนะ
ทำไมไม่หยุดหรอ
ไม่หยุดเป่าใช่ไหมไปงั้นกินเข้าไปเลย สองหน้าแล้ววิ่งติดคอ
ออนิวเสียงตลกอะ เฮ้ยขอทานทำบุญ10 บาท
อ๋อขอให้เรียนเก่งๆขอให้เราไปที่หนึ่งนั่นเนาะ
ขอบคุณครับเฮ้ยขอทานขอตังค์5 บาทดิ
ไม่ให้
เฮ้ยเอามานี่
ไม่ให้
นี่
เฮ้ย 5 บาทนะเอาจานนี้ไปกินเร็ว
โอ๊ย
นะเรียนโตขึ้นอยากเป็นอะไรเด็กหญิงลักกี้ อยากเป็นหมอค่ะจะได้ช่วยคนไข้ดีมากอยากเป็นหมอต่อไปเด็กชายติน
อยากเป็น Skibidi ครับจะไปสู้กับไททัน
ดีมากอยากเป็น Skibidi กูก็ชอบเหมือนกัน
กูก็ชอบเหมือนกัน
ต่อมาเด็กชายออนิว
อยากเป็นโจรครับจะได้จับตำรวจเข้าคุก
จะได้จับตำรวจเข้าคุก
เธอบ้าเหรอเขามีแต่ตำรวจจับโจรเข้าคุกเธอนี่ไม่ตั้งใจเลยแล้วนะออนิวกูจะฟาดให้
แม่งร่างกายแย่ๆว่ะอยากกินอาหารเพื่อสุขภาพอ่ะคิดได้หน่อยดิ
ได้ เดี๋ยวจัดให้
หมูกระทะเนี่ยนะอาหารเพื่อสุขภาพ
เพื่อสุขภาพเขาไม่เพื่อสุขภาพตัวเอง แต่ก็มีทั้งหมูมีทั้งผักนะ
โอ้ เพื่อสุขภาพจริงๆเฮ้ยเจอกัน20 บาท
มันเป็นของคนอื่นเอาเป็นของตัวเองไม่ได้นะ
เฮ้ยนางฟ้า
อย่าไปเชื่อมันเราเก็บได้เงินก็ต้องเป็นของเราสิ
เฮ้ยซาตาน
เดซิตินเชื่อเรา
ครับ
20 บาทเอาไปซื้อขนมปูไทยดีกว่า
ปูไทย
ไม่ใช่เงินของเราเอาไปซื้อขนมไม่ได้เดซิตินอย่าไปเชื่อมันเชื่อเราอย่าไปฟังมันแกหุบปากไปเลยแกนั่นแหละหุบปากแกสิต้องหุบปากแกนั่นแหละแกสิแกนั่นแหละแกสิแกนั่นแหละ
เฮ้ยเกี่ยวน้ำขั้วอะไรซาตานไป
ตุ่มหน้า
เราจะเอาตังค์ไปให้ครู